เราสวดมนต์พร้อมกันเนี่ย ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะเนี่ยเวลาหกโมงนะทั่วโลกนะ เราจะมารู้จักกันเป็นไปไม่ได้เลยในอนาคต เป็นไปไม่ได้ เพราะมันอยู่ในคลื่นเดียวกัน ถ้าคนฉลาด ถ้าสวดทุกวันนะ แค่สวดมนต์เนี่ย หลวงตาว่ารวยอยู่แล้วล่ะ มีคนถามว่าหลวงตาหนูก็สวดมาหลายปีแล้วไม่เห็นรวยแล้ว สวดยังไงวะ สวดแล้วนึกไม่ออกแสดงว่า คลื่นมัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บอกสวดเหมือนกันอ่ะเหมือนคนบอกว่าเอ้ย หลวง ผมเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงตาเลย สิบยี่สิบปีมาแล้วแต่เปล่าดอกไปปีละครั้ง บอกลูกศิษย์ก้นกุฏิ ไม่ใช่ ใช่ไหมโอ้ยฉันไปนานแล้ว เจอตั้งแต่หลวงตายังหนุ่มๆ พอมาเจอเมื่อวานยายคนนั้นบอกเอ้า หลวงตาทำไมหนุ่มขึ้นล่ะ เจอแกสิบปีที่แล้วนะ เมื่อวานไปเจอแกเอ้าหลวงตา แกเดินกระเพกกระเพกเลยอ่ะนั่งไม่ติดบอกเอ้าหลวงตาทำไม ทำไม อายุน้อยขึ้นนะเอ้า ก็อย่าอารมณ์เสียสิ ถ้าอารมณ์เสียนะธาตุมันก็เสียไง ง่ายๆ จะไปด่าผัวดิ จะไปด่าลูกดิ <laughs> มันจะยังไงก็ช่างมันดิ เอาตัวเองว่าอารมณ์ดีตัวเองตัวเองก็อายุยืนใช่ไหมล่ะ ไปด่ามันเผลอๆมันเกลียดเองเอ้า มันเกลียดไม่เกลียดพอนะ มันนึกเนี่ย มันนึกไม่ดีกับเราเนี่ยคลื่นยังไปหานะตุ มันนึกคนมีคนนึกไม่ดีกับตู้นี่ยังไป ทำอันตรายคลื่นของตู้ได้นะบอกก่อน นี่คือคลื่น มันก็เหมือนคลื่นโทรศัพท์นะ ถ้าเราเอาคลื่นดีไปเนี่ย ของดีก็กลับมา ถ้าเราคลื่นไม่ดีเว้ย คลื่นไม่ดีก็กลับมา ลองนึกไปดิเนี่ยสวดมนต์ไปสวดนะโมพุทธายะ พรุ่งนี้ไก่ย่างนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย บอกพวกเดียวกันเนี่ยไม่บอกใครคนรู้จักกันนี่แหละมันก็จะฝันเฮ้ย แม่ชีนี่จะกินไก่ย่างอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวประมาณนั้นแหละ จำเป็นต้องไปซื้อมา ถวายประมาณนี้เนี่ย คลื่นมันไป ไม่ใช่ไม่ไป แต่คลื่นรับแค่นั้นเอง คลื่นรับ ถ้าจะส่งคลื่นในศาสตร์หลวงพ่อต้องส่งดึกๆ เพราะดึกๆเนี่ยมันหลับ เพราะมันหลับมันไม่รู้มันจะหลับเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะแล้วมันจะฝันไม่ฝันไม่รู้แต่คลื่นเราไปเนี่ยเราไปพร้อมกับ กรรมฐาน พร้อมกับบทสวด พร้อมกับจักรพรรดิพร้อมกับไตรสรณาคม เจาะง่ายเลย เมื่อคืนฝันเห็นหลวงพี่ โหเฉียดไปตัวเดียวนะ <laughs> ประมาณนี้แหละ <laughs> โอ้ นี่คือการทำงานในศาสตร์หลวงพ่อ บุญมันจะเข้าตลอด ตลอดนะเราแผ่ไปเนี่ยมันเข้าตลอด ที่เข้ากำลังก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น รู้ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่รู้จริงๆนะ ยกเว้น สวดมั่งไม่สวดมั่ง <laughs> ขี้เกียจก็สวด <laughs> ไม่ขี้เกียจก็สวด บางคนสวดมั่งไม่สวดมั่งพอสวดเสร็จอ้าวไปเล่นโทรศัพท์อีกละ เล่นเป็นชั่วโมงคลื่นเปลี่ยนอีกละ กลับมาสวดใหม่อ้าวกลับมาอีกแล้วบทสวด <laughs> เหมือนเราสวดกัน <laughs> ชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ยมนุษย์แค่นี้แหละเนี่ยที่เห็นเนี่ย แต่วิญญาณไม่ต้องพูดถึงอะ เป็นโกฏ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นร้อยสองร้อยนะเนี่ยแค่นี้แหละ ดวงวิญญาณที่มีทุกข์มาก เขาไม่ได้น้อมมาที่หลวงตาคนเดียวนะ ไม่นะ เขาไม่มีรูปเป็นนามธรรม เป็นผีเป็นวิญญาณเขาน้อมทุกคนเลยอะ ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวเลยเขาน้อมไปทั่วโลกด้วย น้อมไปทุกคนที่สวดด้วยถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งน้อมมากเท่านั้น อยากให้เข้าใจไม่ใช่หรอก นะอยากให้รู้ ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกไม่มีทางรู้ มัวแต่ทำอะไรเราอยู่วัดตั้งสิบยี่สิบปีบางคน อารมณ์ เหมือนเดิมเลย <laughs> หงุดหงิดมั่งฉุนเฉียวมั่งบางคนนะ ไม่ยอมห่าง ไม่ยอมเบรก ไม่ยอมหยุด ถ้ามาให้มันหยุดอย่าให้มันมา เพราะอาการจะเกิดครับมาที่พระมาที่การสวดมนต์ก็ได้แผ่เมตตาก็ได้พิจารณาก็ได้วนไปวนมาแถวนี้แหละ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆไปเรื่อยเนี่ย เป็นผู้มีประโยชน์แล้วล่ะตอนเนี้ย ไปทางไหนก็โอ้โห แจกอย่างเดียวเลย เศรษฐี ลูกศิษย์หลวงพ่อเศรษฐีทุกคนน่ะ เอาทรัพย์ในแผ่นดินเนี้ย ผ่านที่เรามาให้วิญญาณ <laughs> ให้วิญญาณมั่งให้มนุษย์มั่ง มนุษย์ที่กรรมเหลือน้อยก็หลุดอ่ะ กรรมหนักก็คือเบาอ่ะ กรรมเบาก็คือหาย แต่วิญญาณได้สดๆเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยล่ะนี่คือประโยชน์มหาศาลนะพูดถึง เราคิดอะไรอ่ะ ไม่ได้อย่างคิดอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าเวลาเราคิดเนี่ยใครใครรู้ ผีรู้ ใช่ไหมล่ะเออ ถ้ามันทำให้ได้มันทำไหมทำ <laughs> ทำได้ช่วยได้ตามกำลังที่เขามี ผมก็แย่อยู่แล้ว ผมก็รับบุญ <laughs> จะทุกแหละทุกสวดบ่อยๆกันแล้วกัน <laughs> อย่าอารมณ์เสียแล้วกัน ถ้าอารมณ์เสียผมก็ไม่ได้บุญ ฉันก็ไม่ได้บุญใช่ไหมล่ะเออ ง่ายไหม หลวงตาว่าง่ายสุดๆนะ แต่มันทำยากนะเพราะมันลืม ถ้ามันชินแล้วมันจะไม่ลืม ชินเนี่ย ท่านบอกให้ทำจนชิน มันทำเอง ไม่ต้องไปบังคับมัน ไม่ไม่ต้องบังคับนะฮะ บังคับอย่างที่หลวงตาว่าต้องทรงอารมณ์ให้ดีต้องอธิษฐานวันนี้ต้องอารมณ์ให้ดีตอนเย็นก่อนนอนก็พิจารณา แล้วก็อธิษฐานนอนแล้วก็สวดมนต์ให้หลับ มันก็จะค่อยๆรู้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่ใช่รู้ทีเดียวเลยนะไม่ใช่ ท่านบอกค่อยๆทำไม่ต้องรีบหรอกค่อยๆทำ ถ้าอารมณ์เสียเมื่อไรให้กลับมาให้ไว อย่าไปนาน อันตรายยุคนี้ โรคระบาดมั่ง โรคสองบาทมั่ง เดี๋ยวมันจะมาเนี่ย มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะโลกอะโรคบางโรคเนี่ยมนุษย์ ฆ่ากันนี่แหละมนุษย์เรานี่แหละ ประโยชน์ ผลประโยชน์ ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการทรัพย์อย่างเดียว ที่จริงมนุษย์ไม่มีอะไรมากนะ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มก็ฝึกได้แล้ว ฝึกได้แล้วสมอง ยิ่งผู้ที่ มีเวลาเนี่ย น่าฝึกนะ มีเวลานะ ไม่มีภาระเนี่ยพูดถึง หรือไม่ก็ฝึกค่อยๆฝึกไป พอแก่มาแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรแล้วล่ะ อย่าง ราชการอย่างอะไรเนี่ยหกสิบเขาก็ไม่ทำงานแล้ว เหมือนกับลูกศิษย์หลวงพ่อสมัยก่อนนะนะ สมัยที่ท่านอยู่ เสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหน รีบกลับบ้าน ไปนอนห้องพระ ส่วนใหญ่จะมีห้องพระส่วนใหญ่จะติดพระ ลูกศิษย์หลวงพ่อติดพระเต็มไปหมดเลย ที่ฐาน อยู่ คืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เช้าไปทำงาน ติดไม่ไม่ติดต่อใคร ติดต่อพระอย่างเดียวเลยติดต่อหลวงปู่ <laughs> ติดต่อกรรมฐานอย่างเดียวเลยอารมณ์ไม่ดีก็กลับอารมณ์ไม่ดีก็ลองคิดดูเนี่ย เดือนหนึ่งสี่อาทิตย์อ่ะ บางอาทิตย์ก็อยู่วันหนึ่งอยู่สองวันแล้วแต่ กว่าจะปลดเกษียณลองคิดดูได้ขนาดไหนอ่ะ หลวงตาฝึกกับหลวงปู่ ก็อย่างนั้นอ่ะ ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้า สี่สิบสี่ก็บวชอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว สิบกว่าปีอยู่ไม่ได้เลย ไปเลย ไปหาที่อย่างที่ท่านบอกแล้ว พอหาที่เสร็จ หลายปี ออกมาแผ่ และออกมา ทำสถานที่ โอ้โหตอนนี้สถานที่ เพิ่มขึ้นทุกวันนะ <coughs> มีคนจะถวายที่ทำอย่างเงี้ย ก็บอกทุกคนแหละ ถ้าใครจะถวายที่ก็จะไปทำให้อยู่นะแต่ท่านต้องอยู่นะ ท่านเจ้าของที่นั่นแหละ ท่านต้องบวชอยู่ที่นั่นตอนแก่ อ้าวก็ไหนจะแก่นะก็จะตายบางทียังไม่แก่แล้วตายก่อนนะต้องรีบฝึกซะ ตอนนี้เราก็ทำหลายที่ แต่ไม่ใช่เราไปอยู่นะให้ท่านนะอยู่ ท่านถวายนะท่านต้องอยู่นะ เพราะท่านต้องแก่ไง ท่านแก่ท่านจะไปยุ่งกับลูกหลานทำไมล่ะ อืมมาอยู่กับพระดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายแล้วไง ใช่ไหมจุ เนี่ย เอามีอะไรถามวันเนี้ย เอาหลวงพี่ทั้งหลายมีอะไรถามทั้งหมดนะ เอาไว้ให้ท่านถามนะถ้าจะถามปัญหาอะไร
ครับ อย่างวันนี้อะครับ เรามาหล่อหลวงปู่ดู
โอ้ลืมลืมเรื่องหลวงปู่
ครับ หล่อหลวงปู่ดูหน้าตักห้าเมตรนะครับ เอ่อ
อ๋อ
เราจะทำยังไงครับ ที่จะได้ประโยชน์จากการหล่อนี้มากที่สุด
เอาก็อธิษฐานฝาก ฝากการเวียนว่ายตายเกิดกับหลวงปู่ไงเป็นโพธิสัตว์ไง เข้าใจไหมโพธิสัตว์ไม่เหมือนพุทธะนะ พุทธะท่านรวมบารมีไปแล้วนะ เป็นแก้วไปแล้วนะ ทรงเครื่องนะ อยู่อยู่เลยพรมไปหน่อย ไปได้ไปดูได้ แต่อยู่ไม่ได้ ไปดูได้นะ ถ้าฝึกได้เนี่ยไปดูได้ไอ้ดินแดนที่เขาบอกว่าไม่เกิดไม่เกิดมันอยู่ที่ไหนในโลกเนี้ยอยู่ เนี่ยไล่ทางนี้เนี่ยจาตุมเนี่ยชั้นจาตุมอยู่ใกล้ๆเราจาตุมมีใครอ่ะ มียักษ์นาคกุมปัน <laughs> มีครุฑ มีเมืองลับแล มีภูมิเทวดาอากาศลูกเทวดาอันนั้นอยู่ อยู่ตามต้นไม้อยู่ตามพื้นดินอยู่ตามอากาศ ส่วนยักษ์ ยักษ์ครุฑนาคอะไรเนี่ยอยู่เป็นเมือง เมือง เมืองเล็กเมืองน้อยมีทั่วไป เหมือนเมืองมนุษย์น่ะนะเนี่ยอย่างเงี้ย น้ำปาด <laughs> แล้วก็อุตรดิตถ์อย่างนั้นน่ะเมืองอย่างนั้นน่ะ มันอยู่เป็นเมืองเมือง พลเมืองมากที่สุดจาตุม นับเป็นอสุรกายไปด้วยสัมภเวสีไปด้วยลองคิดดูดิ เห็นด้วยตาเปล่าว่าเถอะไม่ต้องฝึกก็เห็น อยากเห็นผีไหมล่ะไม่ยากหรอก ที่ไหนตายเยอะๆก็ไปฮะดึกๆเห็นแน่นอนนะ บอกโอ้ไม่เชื่อผีเนี่ยลองไปดิ ใช่ไหมขึ้นไปหน่อยก็ดาว ดาวดึงส์ เป็นชั้นที่ ยุคนี้นะ สุดลูกหูลูกตาเลยฮะ เพราะเขารอพระศรี เขาไม่ลงมา ดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมันดารดีปรมิทะและพรหม เทวดาหกชั้น เทวดาหกชั้นลงมา มนุษย์ลงข้างล่างเขาเรียกว่ากามภพกามภูมิ ผู้ที่ยังมีกาม เขาเรียกว่ากามคุณ ถ้าไม่มีกามเราก็ไม่เกิดใช่ไหมล่ะเขาเรียกว่ากามคุณ ถ้ามันมากเกินไปมันก็เป็นโทษอย่างว่านั่นแหละ เป็นการฆ่ากันการอะไรกันพวกนี้แหละ เลยไปกับรูปภพ คือพรหมที่มีรูป แล้วก็อรูปภพ พรหมที่ไม่มีรูปคือพรหมลูกฟัก เหนือขึ้นไปอีกก็คือ ดินแดนที่ไม่เกิด คือเมืองแก้ว พระพุทธเจ้าทุกองค์อยู่นั่นหมดเลย ถ้าไปถึงอาจจะเจอญาติก็ได้แต่เขาไม่คุยด้วยนะ เขาเป็นแก้วแล้ว รูปลักษณ์ของพุทธะเนี่ย ใครดูแล เทวดา เพราะคนอธิษฐาน อธิษฐานต่อ พระพุทธเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต มันก็เลยวิ่งสองทาง อนาคตวิ่ง แต่ปัจจุบันไปอดีตไม่วิ่ง พลังงานไม่วิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญกับโพธิสัตว์ ท่านก็ต้องเจอกับเราเนี่ยเออแล้วท่านจะช่วยเราไหม นี่ปัญหาเชิงเนี้ย ถ้าเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ฝึกให้เข้าใจกันแล้วกัน ใช่ไหมล่ะ ตุจะไปยืมธนาคารที่เขาปิดแล้วหรือธนาคารที่เขายัง ทำธุรกิจอยู่ล่ะ จะเอาจะเอาธนาคารไหน อ้าวก็ถูกก็โพธิสัตว์ไง พระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้านะ ขอท่านเลย ไปเจอองค์ไหนสาธุหลวงพ่อ เป็นพระอรหันต์ก็โมทนาด้วยนะครับเป็นโพธิสัตว์เป็นพระปัจเจกฝากชีวิตผมไว้ด้วยนะครับ เวียนว่ายตายเกิดช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับเรามีพวกแล้ว หลวงตาเคยเคย ทดลองมาแล้วเรื่องเนี้ย ท่านรู้ แม้แต่นึกนะไปกราบท่านประจำเนี่ยเวลาไปเจอท่านท่านยังบอกเฮ้ยไม่ต้องมา กราบอยู่แล้วมาทำไม ท่านยังรู้เลย คือจิตเราเนี่ย มันไว ถ้าฝึกมันรู้มันก็ต้องรู้ดิ ยกเว้นไม่ฝึกมันจะไปรู้อะไรล่ะ ท่านบอก เองเป็นมนุษย์ไหมหลวงพ่อท่านบอกแล้วพระพุทธเจ้าท่านเป็นมนุษย์เหมือนเราไหมเป็น อ้าวแล้วเองก็ฝึกได้เนี่ย ฝึกได้ไหมจุฝึกได้เพราะนั้นถ้ารู้แล้วเนี่ยโอ้โห มันเฉยๆแล้ว ไม่มีใครหลอกได้ ยกเว้นจะให้เขาหลอกแค่นั้นเอง ใช่ไหมเออทุกคน <laughs> จริงหรือจุ นี่เรื่องจริงนะ ท่านไม่หนีมาหรอก เอาอะไรไปอ่ะ เวลาตายอ่ะ รู้หรือเปล่านะคนติดเนี่ย บางคนนะติดรองเท้าอย่างนี้อยู่ในรองเท้าเลยอ่ะ อารมณ์สุดท้ายออกไม่อยู่ในรองเท้าเลย อยู่ในเสื้อผ้ามันอยู่ในรถมั่ง โอ้ต้องไปส่งวิญญาณนะ ถ้าไม่มีพวกนี้เนี่ยเราไม่มีงานทำ บอกให้มันทำไปเรื่อยๆกันแล้วกันให้มันติดไป หลอกมันไม่ได้หรอกใช่ไหมเราก็หลอกได้เฉพาะคนที่เขาหลอกได้เนี่ยอย่างหลอกนะหลอกมาสวดมนต์นะ ถ้าไปหลอกคนอื่นหรอกกูไม่เชื่อบอก <laughs> ก็อย่าไปหลอกเลย เราก็หลอกผีอ่ะเฮ้ยไปสวดมนต์ด้วยกันไหมขึ้นรถเลยเต็มเลยโห เต็มยังไงก็เต็ม เบาด้วยนะ ถ้าคนมาเนี่ยถ้ารถเก๋งเนี่ยสี่ห้าคนก็แป้แล้วล่ะ ถ้าวิญญาณเนี่ยโอ้โหเป็นโกรธ <laughs> เบาแหวงเลย <laughs> ดีไหมทุกว่า เอามีอะไรถามอีก
ครับ แล้ว อย่างที่เรามาวันนี้ครับ มันก็จะมีทั้งคนที่เขาร่วมบุญมาอย่างเดียว แล้วก็มีคนที่ใช้แรงกายในการร่วมกันหล่อ แล้วก็มีคนที่นั่งสวดอย่างเดียว ถามว่าทุกคนได้เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันทุก ทุกเกิดคนเดียวได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้ ก็แปลว่าได้เหมือนกันหมดล่ะเพราะเราเกิดคนเดียวไม่ได้ ทุกคน
อืม
ช่างก็ไม่ได้คนเดียวก็ไม่ได้ เนี่ยมันประกอบกันหมดละ มันก็ได้บุญกันหมดละ
ครับ
มันเป็นส่วนประกอบกันหมดละ ใช่ไหม ตุมีล้านหนึ่ง ขาดไปบาทเดียวเลยถึงล้านไหม ไม่ถึง <laughs> ค่าเท่ากัน เหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกัน แต่การบันทึกบุญเนี่ยครับ ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันอยู่ที่อารมณ์ ท่านบอกว่าข้าเสียดายบุญเองอะ ทำบุญมาเด็กๆเห็นที่ไหนเองก็ทำหยอดตู้มั่งโน่นนี่มั่งแต่ถ้าอารมณ์เสียนะ บุญเองก็ไม่เข้าหรอก เองก็บันทึก คลื่นที่เสียเข้าไป บันทึกอารมณ์ทางตาหูจมูกคือกรรม เห็นชัดๆเพราะนั้นกลับไปบ้านเนี่ยห้ามด่าผัวด่าลูกด่าหลานนะ บอกปล่อยมันช่างมัน บอกมันทีเดียวเอ้ยอย่าทำนะหนูก็แล้วไปแล้วก็ยิ้มแล้วก็สวดมนต์นะโมพุทธายะผีทั้งหลายแถวนี้มาบุญกับฉันนะละดูแลลูกลูกหลานฉันด้วยนะจ้าอะไรประมาณเนี้ย จบ ไม่หงุดหงิดกับมันเราตายนะ ใช่ไหมตุ๊ ตุ๊หงุดหงิดกับคนอื่นนะไม่ใช่คนอื่นเขาจะ ถ้าเขาไม่รับยิ่งหนักเขาสองเท่าอีกโอ้ยขึ้นกลับมาอีกสองเท่า นี่อยากให้รู้เรื่องพวกนี้ นะคลื่นพวกนี้ ถ้ารู้แล้วเนี่ยโอ้สุดๆเลยตุ๊ ขยันสุดๆเลยฮะ ไม่รู้อ่ะบันทึกได้ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะ ตาย ตายแล้วก่อกลับทันที นี่ท่านยังมันๆอยู่ตายแล้วเกิดทันทีแฮ่ ใช่ไหมล่ะโต อ้าวมีฐานแล้วเนี่ยเนี่ยเราฝึกฐาน จะเกิดไม่เกิดเรื่องของเราแล้ว เราไม่เชื่อใครอ่ะ เราเชื่อตัวเราเอง เราไม่โดนหลอก <laughs> ใช่ไหมเออเราไม่โดนหลอกแล้ว <laughs> เรารู้แล้ว ถ้าเราอารมณ์เสีย <laughs> เราก็ตายนะ <laughs> ถ้าอารมณ์ดีล่ะเราคิดไปที่ไหนมันก็ดี ขึ้นกระทบมามันก็ดีอ่ะ ดังไหมตุ ดังนะ ตู้นี่ถ้าฝึกดีๆเนี่ยห้าหกปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย ทรงอารมณ์ดีแผ่บ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเนี่ย ตู้จะมี ตู้จะดังมากนะฮะ ดังระเบิดเถิดเทิงนะฮะไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหดัง ในในโลกวิญญาณนะ เห็นไกลเลยโอ้ยตู้มาแล้วขอผมหน่อยขอบุญผมหน่อยบางวิญญาณมาไม่ได้ อยู่ตรงนั้นนะขอผมหน่อยเร็วๆผมหน่อยกำลังมีทุกข์ <laughs> ดีไหมล่ะ ดีเพราะนั้นหลวงตาถึงไม่ใครจะว่าอะไรไม่สนใจแล้ว <laughs> เล่นกับผีดีกว่า <laughs> สบาย แล้วหายตัวยากด้วยนะ นิมนต์ก็ไม่ไปอีก จริง ลองไปนิมนต์เลยบอกหลวงตาฉันเพลน่ะ ไม่ไปอ่ะ มันเลือกไม่ได้ไง เราไปฉันเองเราจะเลือกได้อะ ทำไมอ่ะผิดตรงไหนเอา ไม่ผิด <laughs> <laughs> เราไม่ชอบมีภาระ ภาระเราคือบุญ ใช่ไหมเมื่อกับคนนิมนต์สมัยก่อนนิมนต์ไปเจิมโน่นเจิมนี่บอก พิจารณาแล้ว ถ้าเราไปเนี่ย ถ้ามันเกิดเจ๊งมาจะว่าไงเนี่ย กูตายแน่นอนเลย <laughs> ถ้างั้นก็อย่าไปเลยดีกว่า <laughs> เอาจริงหรือเปล่าตุ๊เออ ถ้าไปโอ้หลวงตามามาเจิม เจิมวันนี้พรุ่งนี้พังจบเลยกู จบดังระเบิดเลยตอนนี้ ตัวจะไปไหม ไม่ไป
ครับ อันนี้คำถามจากญาติธรรมทางบ้านนะครับ ถามมาว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิอะครับ จำเป็นไหมที่จะต้องมีนิมิต และจะต้องนั่งนานแค่ไหนถึงจะเกิดหรือทราบได้ว่า อ่า
ถึงจะรู้ได้
ครับ
ทำจนตายน่ะ ส่วนนิมิต มันมาเอง ถ้าจิตเบาๆสบายมันมาเอง ถ้าไปอยากมันไม่มาหรอก เชื่อดิหลายคนเนี่ย
ครับ
ที่เห็นเห็นนี่แหละ พอเริ่มหลวงพ่อเริ่มขยับเริ่มเห็นแสงสว่างพออยากเอ้าวับหายไป พอจะกำหนดไปอีกก็ไม่ได้อีกแล้ว มันต้องอารมณ์สบายๆมันมาเอง นิมิตนะมาเองถ้าอยากให้ ถ้าอยากให้เข้าใจเรื่องตัวเองนะอธิษฐานบ่อยๆขอบารมีหลวงพ่อเนี่ยขอสัมผัสเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคต ให้รู้ เรื่องของ หนูเรื่องของข้าพเจ้าเนี่ยตามสภาพความเป็นจริงนะหลวงพ่อ ประมาณนี้แหละ ทีนี้นิมิตมันก็จะ มันจะเป็นเรื่องราวของเรา จำได้ว่า ใครจำไม่ได้ <laughs> ถ้าเข้ามาในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยต้องอธิษฐานนะอันดับแรก แผ่เมตตาตลอดชีวิต แผ่บุญเนี่ยที่ทำทุก ทุกครั้งตลอดทุกลมหายใจนะแผ่ตลอดชีวิต ถ้าเป็นใครปรารถนาเป็น โพธิสัตว์หรือเป็น หนอพุทธภูมิหรือปรารถนาเป็นพุทธเจ้าในอนาคตอธิษฐาน แผ่ตลอดพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเพราะจะต้องเกิดทำตาย พอตายแล้วต้องเกิดต้องทำแล้วก็ต้องตายแล้วก็ต้องเกิดแล้วก็ต้องทำได้อีกประมาณสักหลายร้อยชาติเหมือนกันนะ ไม่รู้อะถ้าทำจริงๆอะ เจอพระศรีท่านก็ยิ้มเลย มีพวกแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ท่านอาจจะจำนายเป็นผู้มีประโยชน์แล้ว
แล้วเขาถามต่ออีกว่า ถ้านั่งไปแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แค่เมื่อยชาให้รู้เท่านั้นถือว่าปกติไหมครับ
จะไปให้มันเมื่อยทำไมล่ะ ก็ลุกสิ เมื่อยมันก็เจ็บดิตุ ท่านไม่ไม่ให้มีทุกข์อ่ะ เมื่อยก็เหยียดเหยียดขาสิ แล้วก็ลุกแต่อย่าหยุดสวด อย่าหยุดสวด ให้ต่อ
แสดงว่าการปฏิบัติกรรมฐานนี้เราสามารถทำได้ทุกอิริยาบถใช่ไหมครับ
ทุกลมหายใจเข้าออก
อ่า
จนตายนะทุก ไม่ใช่มา เข้าเข้าไปวัดแล้วจะทำนะ ไม่ใช่นะท่านบอก เองนึกออกเองก็ทำเลย ถวายชีวิตเลยไม่ต้องไปขึ้นกรรมฐานกับใครทั้งสิ้น ถวายชีวิตแล้วพุทธังชีวิตตังนี่แหละที่เรากราบทุกวันนะ กระแสจิตเราฝากไว้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ฝากการเวียนว่ายตายเกิดกับท่านแล้ว ฝากไว้กับเทวดาทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ในการเวียนว่ายตายเกิดอย่าให้ขัดสนนะคิดอะไร อย่าไปคิดมากล่ะ ทำน้อยจะเอาเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านมันไม่ได้หรอกนะ เอาทีละหน่อย สมัยก่อนหลวงตาก็ร้อยเดียว พอร้อยเดียวมันคล่องแล้วก็พันหนึ่ง ถ้าพันหนึ่งคล่องก็ หมื่นหนึ่ง <laughs> พอหมื่นหนึ่งคล่องก็ แสนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพอแสนหนึ่งคล่องก็ล้านหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพอล้านหนึ่งคล่องก็หลายล้านนะหลวงพ่อมา ธุรกิจกระจายนะหลวงพ่อธุรกิจกระจายไปทั่วเนี้ย ใช่ไหมเมื่อก่อนทำที่ถ้ำที่เดียวอ่ะ มันก็ร้อยสองร้อยก็พอแจกเด็กให้มาสวดมนต์ไง จ้างจ้างมาสวดมนต์ ตาขึ้นไปอยู่บนเขานู่นให้มันสวดดังๆด้วยนะ ถ้ามันมันสวดดังไม่ได้ยินไง <laughs> จ้างสวด <laughs> พอจ้างเสร็จอ้าวมันก็ไปบอก คนเฒ่าแถวนั้นคนเฒ่าแถวนั้นไม่เรียนหนังสือ ก็พาคนเฒ่าสวด มันสั้นๆนะ มันก็เลยสวดได้หมดทั้งหมู่บ้านนะ เวลาเวลาหลวงตาจะสวดมนต์ก็เอ้า พ่อหลวง อัญเชิญมาหมดแล้วคนเฒ่ามาสวดมนต์วันนี้ วันพระ เต็มนะตุ เต็มนะ สวดเลยสวดแบบสำเนียงเขานั่นแหละ เพราะที่นั่นไทยใหญ่ทั้งหมดเลยไง มีหลวงตาองค์เดียว กับมี คนเชียงใหม่อยู่คนหนึ่งสองคนนั่นนะ นอกนั้นเป็น <laughs> ตายทั้งหมดเลย <laughs> มาสวดมนต์ ใช่ไหมจุ ไม่ยากหรอก มีอะไรถามเอง
ครับ อ่า พอเพิ่งมาเริ่มสวดมนต์ใหม่ๆอะครับสวดจักรพรรดิ หลวงตาบอกว่าสวดแล้วมันต้องดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ถูก
แต่ทำไมพอสวดแล้วเจอวิบากกรรมเจอเจ้ากรรมนายเวร
เจออะไร อ้าวทำไมอ่ะ ไม่อธิษฐานให้ท่านช่วยล่ะ
อ๋อ
ให้ท่านกันนะเทวดาแถวนั้นนะ มาสวดด้วยกันดิแผ่ไปดิ มันยากอะไรอ่ะ ผิดขั้นตอนหรือเปล่า แผ่ไปดิ
ต้องมีขั้น
แผ่ไป
มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
เอาก็ อธิษฐานแผ่ตลอดชีวิตนะแผ่บุญนะ เวลาสวดเอามาสวดด้วยกันนะวิญญาณแถวเนี้ย ช่วยเหลือป้องกันหน่อยประมาณเนี้ย วิบากกรรม ที่มีอ่ะคลื่นที่ไม่มีคลื่นที่ไม่ดีอย่าให้มา อย่าให้ขัดข้อง อย่าให้อารมณ์เสีย เดี๋ยวจะไม่ได้สวดมนต์แล้วท่านก็จะไม่ได้ ไม่ยากเลยทุก ใช่ไหมเขาก็รออยู่เมื่อไรจะสวด สวดเมื่อไหร่ขึ้นเข้ามาที่เขาไม่มีลูก มันเป็นนามธรรมเป็นผีเข้าใจไหม เขารออยู่นะตุ สวดปั๊บ เขาน้อมมาสวดพร้อมกับเราทันทีเลย มาที่เราไปที่เขา ไปหมดแล้ววิญญาณแถวนั้นเราหยุดสวดเขาหยุด ถ้าคนอื่น สวดเขาก็ไปตามคนสวด เราหยุดไปไหนไม่รู้ แต่พอเราสวดเขาน้อมมากับเราอีกทีเออ ถ้าเราหยุดสวดเขาก็ไปตับขึ้นที่คนเขาสวด